สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ โหรโสรัจจะนวลอยู่ทำนายดวงบ้านเมืองปี 2023 ยังมีการเปลี่ยนแปลงดวงดาวดวงไหนที่น่าจับตามองอีก โหรตอบว่าดาวศุกร์ที่จะเข้าราศีกุมในวันที่ 25 มกราคม 2566 ส่งผลทุกด้านทั้งโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของการเมืองจะเริ่มต้นความขัดแย้งขณะที่ดาวเสาร์ย้ายวันที่ 1 มีนาคม 2566 อันนี้สำคัญเพราะดาวเสาร์หมายถึงบุคคลที่มีอำนาจอาจจะเป็นนักการเมืองหรือคนในเครื่องแบบ น่าจะมีการเคลื่อนไหว อาจจะความขัดแย้งกันและแนะนำว่า ควรจะมาคุยกันส่วน 17 ตุลาคม 2566 ดาวราหูย้ายมาอยู่ในภพวินาศของบ้านเมืองน่าจะเกิดความผิดปกติ ระวังเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองน่าจะมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นเหตุการณ์หนักได้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของบ้านเมืองจะเรียกว่าเป็นตุลาอาถรรพ์ก็ได้ อาจจะมีการนองเลือดและมีการเปลี่ยนแปลง ถามถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในปี 2566 บ้าง ไม่ควรประมาทเพราะเห็นว่าสถานการณ์เบาลงไปแล้วแต่จะกลับมาใหม่เป็นสายพันธุ์ใหม่ อาการจะแตกต่างออกไปช่วงปลายปี 2565 ก็จะกลับมาในลักษณะที่เกิดจากในต่างประเทศก่อนเข้ามาในประเทศไทยและจะเริ่มระบาดในประเทศของเราประมาณกุมภาพันธ์และมีนาคมน่าจะมาจากอากาศมากกว่าการติดต่อผ่านบุคคลต่อบุคคลผมเคยทำนายไว้ว่าโควิดจะกลายสายพันธุ์คนจะติดภายใน1วันแล้วเสียชีวิต ซึ่งสายพันธุ์ใหม่ที่ว่านี้ก็คิดว่าเป็นไปได้แต่เป็นบางคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงแต่มันเป็นเชื้อที่เรานั้นเคยเจอเคยพบมาก่อนก็สามารถหาทางแก้ไขมาตลอดเราอาจจะรอดพ้นตรงนี้ได้ง่ายระวังเขื่อนแตกต่างดาวบุก หมอปลายไพรกระซิบผ่าดวงเมืองครึ่งปีหลัง 2566 ท่านโยมเตือนภัยพิบัติหนักระวังเขื่อนแตก หมอปลายไพรกระซิบผ่าดวงครึ่งปีหลัง 2566 ผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเผยว่า หลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังในเรื่องของสึนามิมีคำนี้ขึ้นมาเยอะแต่ไม่เสียชีวิตเท่ากับปี 2554 ไม่ใช่สุมาตรามันเปลี่ยนที่ เปลี่ยนรอยเลื่อนไปเกิดที่อื่นที่คนน้อยอาจจะมีการเตือนภัยมันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้งฉะนั้น ต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟ ทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงามแถบอินโดบาหลีอาจจะเที่ยวได้แค่กลางปีหลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวัง ท่านโยมพูดมาไม่ต่ำกว่า5ครั้งคำว่าแดนปลาดิบและตรงที่เป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็นตรงนั้นจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่หรือรอยแตกใหญ่ รอยปะทุใหญ่ที่กระทบได้ไกลส่วนที่ไทยอาจจะรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตายแต่เตือนเขื่อนจะแตกด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุงท่านโยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือมีต้นไม้เยอะน้ำเยอะฝนตกหนักและเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยว และอีกจังหวัดก็คือจังหวัดกอไก่ท่านโยมให้คำใบ้มาเท่านี้ส่วนเรื่องของมนุษย์ต่างดาวจะมามากขึ้น และมีข่าวออกมาชัดเจนพิสูจน์เลยว่าเท่าที่ศึกษามาได้มีกี่สายพันธุ์และจะมีกี่รูปแบบหลายสายพันธุ์ปีนี้จะได้รู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงครั้งนี้เขามาเตือนในเรื่องของภัยพิบัติดินปะทุไฟปะทุเราจะเห็นพวกเขามากขึ้นในช่วงเมษายนเพราะอากาศร้อนพื้นที่แห้ง ที่กว้างที่โล่งเพราะมันจอดง่ายลงง่ายสำรวจง่ายและไม่มีใครเห็นสินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผ่าดวงเมืองวิกฤตหลังเลือกตั้ง 2566 ชี้ความวุ่นวายยังไม่จบ ดวงชะตาบ้านเมืองตกเหตุอยู่ในเคราะห์และเป็นลางบอกเหตุว่า บ้านเมืองอยู่ในช่วงกลียุคเป็นบันไดแห่งความหายนะล่มสลาย แม้ประเทศไทยที่รักยิ่งของเราเพิ่งจะผ่านพ้นการเลือกตั้งปี 2566 ไปเมื่อ 14 พฤษภาคม 2566 มาไม่นานนี้เองล่าสุดทางด้านของอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องหรือสินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยได้ออกมาผ่าดวงเมืองวิกฤตหลังเลือกตั้งปี 2566 โดยใจความสำคัญระบุว่า ประเทศไทยสถานการณ์หลังปิดหีบเลือกตั้งแต่ความวุ่นวายยังไม่จบเพราะเดือนเลือกตั้งเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแห่งศัตรูที่ตกดวงชะตาขัดแย้งศัตรู อีกทั้งเจอดาวมฤตยูและตกทูตมรณะ เหมือนกินยาพิษให้ประเทศวุ่นวายซึ่งตามคติพราหมณ์ธรรมะของมนุษย์ถูกทำลายถูกปกคลุมด้วยความอาฆาตพยาบาทของอสุรกายและวิญญาณแห่งความชั่วร้ายเหมือนเป็นทูตมรณะถึงเดือนสิงหาคมเดือนแห่งความตายความหายนะแตกแยกรุนแรงให้ร้ายทำลายดวงเมืองจากบุคคลที่เป็นอมนุษย์ผู้มี อวิชชาทำลายให้เกิดความแตกแยก ดวงชะตาบ้านเมืองตกเหตุอยู่ในเคราะห์และเป็นลางบอกเหตุว่า บ้านเมืองอยู่ในช่วงกรียุคเป็นบันไดแห่งความหายนะล่มสลายก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิงแตกแยกพลัดพรากจากความโลภหลงชิงชังจากการกระทำของมนุษย์ที่ถูกวิญญาณร้ายอสุรกายเข้าสิงครอบงำหลายคนรอดหลายคนไม่รอดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไม่รู้ความดีความชั่วลุ่มหลงในสิ่งที่ตนทำสวนทางส่งผลถึงบ้านเมืองที่มีแนวโน้มสู่วันสิ้นโลกทั้งกรียุคความปั่นป่วนของบ้านเมืองจากภัยพิบัติสึนามิแผ่นดินไหวเพลิงไหม้ทำลายก่อให้เกิดการปะทะรุนแรงขัดแย้งแตกแยก ตายจากเกิดขึ้นและเชื่อว่าประเทศไทยยังคงอยู่ได้แต่ประชาชนคนไทยอยู่ยากเพราะความแตกแยกสะพานถล่มย้อนคำทำนายเหตุการณ์สำคัญนอสตราดามุสเมืองไทยเคยบอกไว้ก่อนเกิดขึ้นจริง ทุกครั้งที่รายการไทยรัฐทอล์กได้มีโอกาสสัมภาษณ์ อาจารย์โสรัจจะนวลอยู่ โหรชื่อดังหรือเจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทยที่ทำนายเหมือนอย่างกับตาเห็นโดยเฉพาะเรื่องของดวงเมืองปี 2566 ในเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติ แผ่นดินไหวน้ำท่วมต่างๆมักจะเกิดขึ้นจริงๆถ้าไม่ถูกต้องในเดือนนั้นๆก็จะเกิดก่อนล่วงหน้าหรือหลังจากนั้นไม่เกิน3เดือน ล่าสุดไทยรัฐทอล์กย้อนการทำนายของนอสตราดามุสเมืองไทยอีกครั้ง หลังมีเหตุการณ์สะพานยกระดับลาดกระบังถล่มลงมาเมื่อไม่นานมานี้ในบางช่วงบางตอนที่ยกมา เป็นการเตือนเรื่องที่จะเกิดขึ้นในปี 2566 นี้เพื่อเตือนสติให้ระวังและมีวิจารณญาณในการอ่านซึ่งนอสตราดามุสไทยกล่าวว่า เหตุการณ์ใหญ่ต้องระวังภัยพิบัติธรรมชาติน่าจะรุนแรงกว่าปีก่อนๆอันนี้กล่าวรวมทั้งโลกและประเทศไทยนะครับ แผ่นดินไหวสึนามิแต่ไม่ใช่ว่าเกิดในช่วงเดียวกันจะเกิดสึนามิเกิดในอ่าวไทยในปีหน้าก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่เกิดที่ไม่ใช่ขนาดใหญ่แต่ทำให้เรานั้นตกใจเพราะไม่เกิดที่นั่น ปี 2566 จะเกิดหลายเหตุการณ์ใหญ่กว่าปีที่ผ่านมาถ้าแผ่นดินไหวทางภาคเหนือก็ต้องระวัง กรุงเทพก็ควรจะระวังบางส่วน ผมเคยทำนายไว้ว่า จะมีตึกรามบ้านช่องล้มทลายลงมาในช่วงก่อน 7 ตุลาคม 2566 น้ำท่วมปีหน้า ปี 2566 ก็เกิดขึ้น เกิดจากภัยพิบัติ เป็นพายุที่พัดมาจากต่างประเทศเยอะ เป็นเพราะโลกมันเริ่มเปลี่ยนไป กรุงเทพจะมีน้ำท่วมด้วย มันน่าจะเกิดขึ้นอีกครั้ง แบบในปี 2554 เป็นน้ำท่วมที่มาจากภัยธรรมชาติ ไม่ใช่น้ำท่วมการเมือง ไฟไหม้ก็น่าจะมี ไฟป่าก็มากในช่วงภาคเหนือ มาตั้งแต่ต้นปีเลย และฝุ่น PM 2.5 ก็จะกลับมา และเป็นต้นกำเนิดของโรคภัยเช่น โรคปอด มันจะหนักมากตามดวงที่เห็น อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่จบบทสัมภาษณ์ โหรดังจะกล่าวกับเราตบท้ายเสมอว่า ไม่อยากให้สิ่งที่กล่าวมาเป็นจริง แต่ก็อย่างว่าแหละ เรื่องของดวงอะไรจะเกิด เรานั้นก็ห้ามไม่ได้ ไทยรัฐทอล์กขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์สะพานยกระดับลาดกระบังถล่มด้วยนะครับ